ขอกลับมาที่ ปัญหาการเข้ารหัส ลับด้วยวิธี ROT13 นะครับที่เคยนำเสนอมาตอน ต้นบทนี้นะครับ ก็ขอทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับคือเรามีแฟ้มข้อความอยู่แฟ้มหนึ่งนะครับอยากจะเข้ารหัสนะไปเป็นอีกแฟ้มหนึ่งนะครับที่อ่านลำบากหน่อยหนึ่งนะครับการเข้ารหัสที่จะนำเสนอต่อไปนี้ก็เป็นการเข้ารหัสที่ ว่าไปแล้วนะครับเป็นกระบวนการที่ง่ายๆนะ ก็คือเราจะเปลี่ยนตัวอักษรนะครับภายในแฟ้มนะจากตัวหนึ่งไปเป็นอีกตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะตัวหนึ่งไปเป็นอีกตัวหนึ่งที่ความจริงแล้วห่างจากตัวนั้นเนี่ยนะครับ13ตำแหน่งถ้าดูจาก A ถึง Z เนี่ยนะครับนะอย่างเช่นนะตัว I ก็จะเปลี่ยนเป็น V นะครับส่วนตัว V ก็จะเปลี่ยนกลับเป็น I นะครับก็คร่าวๆแค่นี้เองนะอย่างเช่นอย่างนี้ใช่ไหมฮะตัว I ตัวนี้ก็จะถูกแปลงเป็นตัว V ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นด้วยกระบวนการเดียวกันถ้าเราเข้ารหัสอีกครั้งหนึ่งจากแฟ้มที่ถูกเข้ารหัสไปแล้วนะครับก็จะกลับไปสู่แฟ้มเดิม นะครับ วิธีนี้เนี่ยก็เป็นวิธีที่ จักรพรรดิ จูเลียสซีซ่าเนี่ยจะใช้มาตั้งนานแล้วล่ะครับนะแต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับเขาใช้ระบบเป็นแบบ ROT3 นะครับคือกระเถิบไปแค่3ตำแหน่ง เราก็จะมาสาธิตการเขียนโปรแกรมนี้ครับ ที่จะแปลงจากแฟ้มข้อความแฟ้มหนึ่งนะครับไปเป็นอีกแฟ้มหนึ่งซึ่งภายใน เก็บตัวอักษรซึ่งถูกเข้ารหัสแล้วแบบ ROT13 ครับ เอามาเขียนโปรแกรมเข้ารหัสลับ นะด้วยวิธีที่เรียกว่า ROT13 เนี่ยนะครับ เพื่อ อ่านแฟ้มข้อมูลมาแฟ้มหนึ่งนะครับแล้วก็เข้ารหัสแล้วก็ บันทึกผลลงเก็บแฟ้มข้อมูลหนึ่งนะครับที่เวลาอ่านแล้วจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับวิธีการเข้ารหัสแบบที่นำเสนอต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นวิธีการเข้ารหัสแบบง่ายๆนะครับแค่ต้องการไม่ให้ผู้เห็นเนี่ยอ่านข้อความได้ทันทีนะครับแต่ถ้าอยากจะถอดรหัสเนี่ยก็กระทำได้ไม่ยากเพราะว่าก็ใช้วิธีเดียวกันเลยนะอย่างตัวอย่างเช่น ผมมีแฟ้ม เนื้อเพลง นะครับ What a Wonderful World เนี่ยนะครับนะเนื้อเพลงดังต่อไปนี้เนี่ยนะครับ หลังจากเข้ารหัสแล้วเนี่ยนะก็จะได้แบบนี้ นะครับซึ่งตั้งใจอ่านเนี่ยจะอ่านลำบากนะครับอ่านไม่รู้เรื่องนะครับนะแต่ถ้าเกิดอยากจะ ถอด รหัสกลับมานะครับก็ใช้วิธีการเข้ารหัสแบบเดิมนะครับแต่เข้ารหัสกับแฟ้มที่ถูกเข้ารหัสมาแล้วรอบหนึ่งนะคือเข้ารหัส2ครั้งปั๊บเนี่ยก็จะกลับมาสู่แบบเดิม ก็มาเขียนโปรแกรมกันครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับแทนที่จะอ่านจากแฟ้มข้อมูลเนี่ยนะครับ เราจะเริ่มด้วยเป็น text ก่อนเล่นๆ1อันก็พอนะเป็นแค่ text file เป็นแค่ข้อความนะครับที่รับจากผู้ใช้ก่อนนะครับ เพื่อความง่ายในการทดสอบ แล้วเดี๋ยวเราค่อยขยายความสามารถให้รับได้ มาเข้ารหัส กับข้อความที่เก็บอยู่ในแฟ้ม เอาละครับรับเข้ามาเรียบร้อยละ แนวคิดของการเข้ารหัสแบบนี้นะครับก็คือเนื่องจากเขาบอกว่าวิธีก็คือ rotate 13เนี่ยนะ13เนี่ยครับ13หมายความว่า เขาจะสมมติว่าในรายการของ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับขอดูตัวใหญ่ของกัน A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z นะครับเรียบร้อยละนะก็คือถ้าสมมุติว่าข้อมูล ข้อตัวอักษรที่เราได้รับนะคือตัว C เนี่ยนะครับนะ input คือ C เนี่ยนะครับเราจะแทน C ด้วย ตัวที่ห่างจาก C ไป13ตัวนะครับซึ่งก็คือนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะเพราะฉะนั้นตัว C ก็จะถูกแทนด้วยตัว P นะครับทำนองเดียวกันตัว D ก็ถูกแทนด้วยตัว Q นะตัว E ก็ถูกแทนด้วยตัว R นะครับนี่ไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับนะแล้วก็ทำนองเดียวกันกับตัวเล็กนะครับเหมือนกันนะเหมือนกันเลย G H I J K L M N O P Q R นะเหมือนกันนะครับก็มีเขียนนะครับโอเคนะครับปัญหาก็คือเราพอเราได้ตัว C เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะหยิบตัว P นะครับนะแล้วในทำนองเดียวกันนะครับถ้าเราได้ตัว V นะตัว V เนี่ยนะครับ เราก็ต้องบวกไป13ตัวนะครับ1 2 3 4 4แล้วนะฮะก็วนกลับมาฮะ5 6 7 8 9 10 11 12 13นะครับ ตัว V ก็จะได้ตัว I แทนนะคือมีการวนกลับนะครับจะทำอย่างไร ครับ ก็เราก็เริ่มด้วย การตั้ง string นี้ก่อนครับนะอันนี้เป็น string ของตัวใหญ่ของเราจะเขียนโปรแกรมที่รองรับทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ upper case นะครับและอีก string หนึ่งนะครับก็ lower case เห็นนะครับแล้วก็เริ่มพิมพ์เข้าไปนะ พิมพ์เข้าไปนะครับ A B C D E F G H แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องพิมพ์นะครับนะเราใช้ upper case นะครับแล้วก็ให้เขาเปลี่ยนเป็น lower case ให้ก็สิ้นเรื่องนะครับแบบนี้ หลังจากนั้นก็เข้าวงวนก็หยิบมาทีละตัวแล้วครับ นะเข้าวงวนนะครับก็ใช้ for loop เลย for นะครับตัวที่ k ตั้งแต่ตัวที่0นะครับจนถึงตัว สุดท้าย นะเพิ่มทีละ ตำแหน่ง นะครับแล้วก็หยิบมาทีละตัว นะโดยใช้ substring k k บวก1หลังจากนั้นครับเราก็ต้องทดสอบครับว่าเขาอยู่ในตัวเล็กหรือตัวใหญ่ใช่ไหมครับเราก็ใช้วิธีค้นเลยครับนะเราก็ int j นะค้นเลยนะค้นใน upper case นะครับ index of นะใช้บริการค้นของเขาจะได้ไม่ต้องมาเขียนวงวนเองนะครับว่าตัว c ปรากฏหน้าตำแหน่ง index ตัวใดใน string ของ upper case นะครับถ้า มีนะมันก็ต้องคืนมา แบบนี้นะ j ก็ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับถ้ามีนะจะทำอย่างไรนะถ้าไม่มี นะครับ ถ้าไม่มีเราก็ ค้นต่อครับแต่งวดนี้ไปค้นใน lower case นะครับก็ เขียนแบบนี้เหมือนกัน นะไม่มีตัวใหญ่ก็ไปค้นในตัวเล็ก นะครับ ถ้าไม่มีก็ช่างไม่เป็นไรก็ไม่สนใจ นะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่มีก็อาจจะเป็นตัวอักษรพิเศษตัวจุดบวกคูณหารอะไรทำนองนี้นะครับตัวอักขระทั่วๆไปนะซึ่งเราก็จะไม่แปลงนะครับขอไม่แปลงเป็นช่องว่างนี้เราก็ขอไม่แปลงนะครับ เอาละอ๋อแต่แน่นอนนะเราต้องมีผลลัพธ์นะ งั้นขอเตรียมผลลัพธ์ไว้ด้วยนะครับผลลัพธ์ให้ชื่อตัวแปรว่า rot13 ก็แล้วกันนะครับเริ่มต้นเป็น string ว่างๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้า หลุดออกมาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีนะถ้าไม่มีเนี่ยเราก็ต่อเลย เอาตัวเก่านี่แหละต่อเข้าไปเลยสิ้นเรื่อง เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือถ้าอยู่ในบริเวณนี้นะครับก็คือกรณีที่เราเจอแล้วเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่อยู่ในบริเวณนี้ก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็กนะมาที่บรรทัดนี้ก็คือไม่ใช่ทั้งภาษาอังกฤษตัวใหญ่และตัวเล็กนะครับ เอามาดูกรณีตัวใหญ่ครับ เนื่องจากเราต้องการเปลี่ยน ไปได้ตัวที่ห่างจากตัวที่เราได้มาเนี่ยนะครับ13ตำแหน่งใช่ไหมครับเราได้มาที่ตำแหน่ง J นะครับเราก็กระโดดไปหยิบตัวที่13นะครับหยิบตัวที่13ก็ใช้ uppercase นะ dot substring ใช่ไหมครับตัวที่13ถึงตัวก่อน14ก็คือ13นั่นเองใน1ตัวนะครับแล้วเราก็หยิบตัวนี้มาเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อไปที่ ผลลัพธ์ ก็เพียงเท่านี้เอง นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับก็คือ สมมติ b นะครับ b อยู่ที่ index 1นะเราค้นพบค่า j ตรงนี้นะที่ index 1นะค้นพบแล้ว นะครับว่า input ที่เราได้มาคือตัว b นะครับผลลัพธ์ก็จะเป็น1บวก13ก็คือปุ๊บมาที่ตำแหน่ง14ก็คือ o นะเราก็ได้ตัว o โดยการ substring ตรงนี้ต่อเข้าไปที่ rot13 เนี่ยนะครับก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าคราวนี้สมมุติว่าเจ้า input ที่เราได้รับมาตรงนี้ นะออกมาที่ string c ตรงนี้นะครับคือค่า o ตัวใหญ่ล่ะ นะถ้าเป็น o ตัวใหญ่เนี่ยนะครับเวลาค้นเจอปั๊บเนี่ยก็จะไปเจอปื๊ดที่ตำแหน่ง14นะค้นพบที่ตำแหน่ง14ถ้าเราไปหยิบตำแหน่ง14บวก13ก็คือตำแหน่ง27นะมันก็เลยมาตรงนี้ครับก็ผิด นะว่ามันออกนอก string นะครับวิธีหนึ่งก็คือต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากเลข27เนี่ยให้ปลื้บกลับมาเป็นเลข1นะซึ่งการเปลี่ยนตรงนี้ก็ทำได้ไม่ยากนะครับโดยการ ใช้ j บวก13นะครับแล้วก็ไปหารด้วยความยาว นะของ string uppercase เนี่ยนะครับแต่เอาเฉพาะเศษ นะเพราะเป็นการ modulo นะเพราะฉะนั้น14บวก13ได้27หารด้วย26ซึ่งคือความยาวของ string เนี่ยนะครับ26ตัวอักษรเนี่ย26ปุ๊บก็จะเหลือเศษ1กลับมาที่ตัว index 1โดยอัตโนมัติ นะนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับของการ หารเอาเศษเนี่ยนะครับก็เหมือนกับการหมุนนั่นเองนะครับหมุนกลับมาด้าน หน้านะครับหลังจากที่ล้น string ปั๊บก็จะหมุนกลับมานะเพราะฉะนั้นเราก็หยิบ คำนวณค่า i นะครับซึ่งค่าที่ห่างจากค่า j ไป13ตำแหน่งแบบหมุนด้วย นะครับแล้วหยิบตัวที่ i ถึงตัวที่ก่อน i บวก1ก็คือตัวเดียวนั่นเอง นะครับก็ทำอย่างนี้ได้นะครับกับกรณีของ อันเล็กเหมือนกันนะทำได้เหมือนกันนะครับกระเถิบเข้าไปหน่อยนึง นะแล้วก็ไปยุ่งกับ lower case แทน นะครับ โอเค ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วเราทดลองดูครับ อ๋อมีการนิยาม j ไว้แล้วใช่นะครับอันนี้ j อยู่ที่นี่นะครับทีนี้ j นี่ถูกนิยามไว้ใน กลุ่มของปีกกาเปิดตรงนี้ก็ไล่ลงไปเรื่อยจนกระทั่งถึงปีกกาปิดข้างล่างนะครับซึ่งก็คลุมตัวนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นควรจะห้ามนิยามซ้ำนะครับ ผู้ชมบางคนอาจจะสงสัยตรงนี้นะครับเอ๊ะทำไม int i ตรงนี้มันไปซ้ำกับ int i ตรงนี้ล่ะทำไมซ้ำได้โอเค int i ตรงนี้นะครับถูกประกาศไว้ในกลุ่มนี้ครับจบที่นี่ นะฮะซึ่งมันคนละกลุ่มกับ int i ที่ประกาศที่กลุ่มนี้แล้วจบที่นี่ นะครับเพราะฉะนั้นการประกาศซ้ำในกรณีแบบนี้ใช้ได้เพราะกลุ่มมันไม่ได้ซ้อนกันนะมันคนละตัวกันเลย ทดลองหน่อยนะครับ โอเคครับผมใส่ Computer Programming นะครับ ไม่ได้ผลอ๋อยังไม่ได้แสดงผลมั้งครับโอเคนะครับ ยังไม่ได้แสดงผลเลย นะฮะ นะครับ ใส่ใหม่นะครับ enter ปึ๊บ นะอันนี้ โอ้มีพิมพ์เยอะอย่างนี้นะครับอ๋อต้องกลับมาดู เล็กน้อยนะฮะเราคงจะใส่คำว่า print เนี่ยมากเกินไปนะเนี่ยครับ print ทุกครั้งไปอยู่ใน for นะครับมันควรจะ print ออกนอก for นะซึ่งคือบรรทัดนี้นะครับ โอเค อีกครั้ง นะครับได้คันนี้แล้วซึ่งเราก็ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับก็ไม่เป็นไรครับก๊อปเอาไว้นะก๊อปตรงที่ผมกด Ctrl C แล้วนะครับปึ๊บเสร็จแล้วแล้วผมก็ไปรันใหม่ นะแล้วกด Ctrl V นะครับ paste กลับเข้ามาปึ๊บนะแล้วเคาะถ้าเคาะมันก็ควรจะปรากฏคำว่า Computer Programming ใช่ไหมครับ อย่างนี้แสดงว่าถูกต้องครับ บางคนอาจจะคิดที่จะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับโดยไม่ต้องอาศัยการหมุนโดย modulo แบบนี้นะครับโดย คิดอย่างนี้ครับก็คือ ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ล่ะ เราก็ก๊อปชุดนี้ไว้ใช่ไหม นะแล้วก็ก๊อปไปเลยปึ๊บเป็น2ชุด เพียงเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นสมมุติเราค้นแล้วเจอตัว O ซึ่งคือตำแหน่ง14นะครับบวกไปอีก13ปึ๊บมันก็ต้องอยู่ที่นี่27ก็ได้ตัว B นะครับเพราะฉะนั้นด้วยการต่อ2ตัว ซ้อนเข้าไปแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะไม่เกิดปัญหาการล้นเพราะมันจะไม่เคยล้นมาแถวๆนี้ครับ นะครับเพราะการคำนวณเนี่ยสมมติตัว Z ตัวนี้นะฮะ นะเวลาบวกเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะไป กระโดดมา13ตัวก็จะเป็นตัว M นะครับหลังจากนี้ไป N นี่ไม่เคยเจอแล้วครับเพราะ N นี่มันต้องมาจากตัว A ซึ่งตัว A เวลาเราค้นเนี่ยนะครับครั้งแรกที่เราเจอเราต้องเจอ A ตัวนี้ นะค้นตรง index of ตรงเนี้ย นะต้องไปเจอ A ที่นี่นะครับบวกอีก13ตัวคือ N ที่นี่ นะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราก็มีความจำเป็นจะต้องมา rotate อะไรให้ยุ่งยากนะครับ มา modulo อะไรนะยุ่งไปหมดนะครับแล้วก็ j บวก13นี้ไปเลยนะครับแล้วก็เป็น j บวก14นะครับนะนี่ก็ j บวก13นะครับ อันนี้ก็ j บวก14นะเช่นนี้ก็ได้ นะครับหรือบางคนอาจจะบอกผมไม่เขียนซ้ำ นะครับผมขอไม่เขียนซ้ำนะแต่ขอให้ ระบบสร้างให้ผมเองก็แล้วกันนะครับเพราะผมจะต่อให้เอง2ครั้ง แบบนี้ นะครับนี่ก็คือเอาตัวบนเนี่ยนะครับซึ่งมี26ตัวมาต่อกับ26ตัวนะฮะก็ได้52ตัวแล้วปุ๊บมาที่นี่พอดูว่า to lower case ก็ได้ชุดเล็ก นะครับแล้วก็เริ่มทำตามปกติ นะครับ ก็ลองทดสอบดูครับ เอาใหม่นะครับ Computer Programming นะครับ ก็ได้คำเดิม นะก็ยังถูกต้องนะครับไม่มีปัญหาอะไร อันนี้เราจะมาปรับปรุงอีกเล็กน้อยนะครับบางคนจะบอก ความจริงเนี่ยผมไม่อยากจะมานั่งบวกบวกแล้วก็บวกนะมันซ้ำๆกันเห็นไหมครับบวกบวกแล้วก็บวกไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนเลยนะครับ if นี่เป็นจริงก็ต้องบวกนะฮะตรงนี้เป็นจริงก็ต้องบวก ไม่เป็นจริงเลยก็เป็นต้องบวกตรงนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาขอย้ายอันนี้มานี่ นะครับ ขอย้ายตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีกรณี else นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยให้เป็นผลของตัวแปร c ไปเลย นะให้เป็นผลของตัวแปร c ไปเลย เห็นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีตัวใหญ่นะครับเราก็เปลี่ยนตัว c จากที่เราอ่านเข้ามานะเป็นตัวหนึ่งให้เป็นอีกตัวหนึ่งที่มันถูก เข้ารหัสแล้วนะครับถ้าเป็นตัวเลขนะครับเราก็แปลงเลยเป็นอีกตัวหนึ่งนะ แล้วถ้าไม่ใช่2กรณีนี้ c เหมือนเดิมนะครับแต่อย่างไรก็ตามไม่ว่า c จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเราก็มาต่อท้ายที่ผลลัพธ์ นะครับก็ได้อาจจะได้ดูอะไรบางอย่างที่ดูอีกลักษณะของคำสั่งชุดคำสั่งอีกแบบหนึ่งที่สะอาดขึ้น นะครับโอเคครับลองสั่งทำงานดูครับ ผมขอใส่คำอื่นบ้างนะฮะ Julius Caesar ซึ่งก็ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับเอาใหม่นะครับ Ctrl C ละ รันกลับมาใหม่นะครับ paste กลับเข้าไปคำเมื่อกี้นี้นะครับ enter ใช่ Julius Caesar เปล่าใช่ นะครับที่ผมใช้ตัวอย่างนี้นะครับ Julius Caesar ก็เพราะว่าไอ้เจ้าวิธี rotate 13 ตำแหน่งแบบนี้เนี่ยนะครับนะก็เป็นเทคนิคที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างสงคราม นะครับในยุคของจักรพรรดิจูเลียสซีซ่านะครับเขาใช้เทคนิคนี้เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ใช้ rotate 13 นะครับอาจจะใช้แค่ 3 ตัวอะไรทำนองนี้นะครับ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเขียนเป็น อ่านจากแฟ้มข้อมูลนะครับซึ่งก็น่าจะทำได้ง่ายละนะครับก็ผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นตัว in ก็แล้วกันนะครับ หยิบจากแฟ้มโอเคให้ใส่ชื่อแฟ้มก็ได้นะครับ นะอันนี้เปลี่ยนเป็นให้ใส่ชื่อแฟ้มนะครับ ชื่อแฟ้ม โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นชื่อแฟ้มแทน นะครับ file name เรียบร้อยปั๊บนะเราก็มาเปิดแฟ้ม เปิดเสร็จปั๊บนะครับก็เริ่มเลย นะตราบเท่าที่เราต้องสร้างผลลัพธ์นี่ครับ นะสมมติผมตั้งผลลัพธ์ให้เป็นชื่อเดียวกันนะครับแต่ต่อท้ายด้วยจุด rot ก็แล้วกัน เห็นไหมครับ เอาละแล้วก็เริ่มเลยตราบเท่าที่ ยังมีข้อมูลให้อ่าน นะครับก็เริ่มนะตรงนี้ทั้งหมดก็ต้องทำยุบเข้าไปใน while loop นะครับ จะได้สวยโอเค นะครับตรงนี้ก็เราจะไม่ปริ้นออกจอภาพแล้วนะครับเราก็ปริ้นลงแฟ้มชื่อ out นี่เลย นะ เอาละตรงนี้เราก็อ่านเข้ามานะครับก็อ่านเข้ามาใน string ชื่อว่า text นะ text ซึ่งก็คือ in จุด next line นะครับ โอเค ในวงวนนี้เนี่ยความจริงเราไม่ควรจะต้องมานั่งสร้าง string uppercase นะครับกับ lowercase แบบนี้ทุกครั้งในวงวนนะครับเราโยกไปข้างนอกดีกว่านะครับแล้วสร้างเพียงครั้งเดียวก็พอ เห็นนะครับ ก็อยู่ในวงวนก็มีแค่อ่านบรรทัดมานะครับตั้งผลลัพธ์ให้เป็น string ว่างก่อนแล้วก็เริ่มแปลง นะแปลงเสร็จปั๊บก็บันทึก นะครับทำทุกอย่างเสร็จนะก็ปิดแฟ้ม โอเคครับลองดู เอานะครับ โอเคเนื่องจากมีเกี่ยวกับแฟ้มข้อมูลจริงไหมครับเราก็มีภาระที่ต้องทำอะไรหลายอย่างเพิ่มเติมนะครับซึ่งลืมไป ครับขอไม่รับผิดชอบเกี่ยวกับ ความสิ่งผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับกรณีมีการบันทึกหรืออ่านแฟ้มนะครับเติมชื่อเต็มเข้าไป จบ สั่งใหม่ โอเคครับชื่อแฟ้มนะครับ C: Java 101 นะครับแล้วก็ชื่อแฟ้มชื่อเนื้อเพลงนะครับ lyrics ก็ enter นะครับปึ๊บเสร็จแล้วมันอยู่ที่ไหนเอ่ย ก็เปิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะโอเคนะนี่เนื้อเพลงเราอยู่นี่นะครับผลลัพธ์อยู่ไหนเอ่ย โอเคผลลัพธ์เราอยู่นี่ นะครับเปิดดูนะครับว่าได้ผลยังไง ปึ๊บนะครับก็ได้อะไรที่แปลกๆนะครับเดี๋ยวเราจะขอเข้ารหัสอีกครั้งหนึ่งซ้ำลงไปอีกครั้งนะครับ ชื่อแฟ้มนะ จุด rot นะครับเดี๋ยวผลลัพธ์ก็จะเป็น rot 2 ครั้งนะ ปึ๊บเสร็จนะครับ มาดูอยู่นี่ละผลลัพธ์ นะครับต่อท้ายละ เปิดดูนะครับปึ๊บก็กลับมาเป็นเนื้อร้อง